สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา The Man Journey ครับผม
ครับผมแล้วก็มาพบกันกับคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็เป็นร้านคาเฟ่
ครับ คาเฟ่ครับชื่อว่า
ครับผม
Farm to the Table
นี่ฮะ Farm to Table ครับผม
นี่ครับ
ก็เดี๋ยวด้านในมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูนะครับผมก็อาจจะมีของกินของหวานอาจจะเป็นเครื่องดื่ม
ใช่ครับ
สายกาแฟ นะฮะสายแบบว่า
สายอาหารคลีน
พบกันได้ที่นี่เลย
ใช่ครับ
เราอยู่กันที่ไหนนะคุณดีม
ตอนนี้เราอยู่ที่ปากคลองตลาดครับ เนี่ยร้านนี้เป็นร้านที่ลึกลับมากเลยครับผม
ใช่ นี่ฮะดูฮะข้างหลังเป็นปากคลองนะฮะ
บอกเลยว่า
เป็นรถที่ส่ง พวกดอกไม้ ด้านในร้านก็
แต่ก่ อนอื่นเข้าไปดูเนี่ย ช่วยฝากกดอะไรครับ
<laughs> กด sub ให้ผมนิดนึงฮะ
กด sub กดแชร์ กดไลค์ให้เราเลยครับผม
ใช่ครับใช่ครับมีแต่คนดูไม่มีคนกดไลค์เลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน
พวกนี้
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่ในร้านแล้วจริงๆแล้วร้านเขามีการจำกัดการเข้าคิวนิดหนึ่งนะครับก็คือต้องรอคิวตรงเนี้ยคือเราเข้ามาเนี่ยก็จะเปิดเมนูกันนะครับตรงนี้มันจะมีแบบเป็นร้านชากาแฟแล้วก็ไอศกรีมข้างหลังด้วยนะครับไอศกรีม นะฮะนอกจากอาหารเครื่องดื่มนะครับสิ่งที่เขาเรียกว่า signature เขาน่าจะเป็นมะพร้าวนะมะพร้าวอัญชัน มีชาสกัดเย็นเลย
ถ้าเป็นตัวชาสกัดเย็นจะมี base ชาสี่ตัวด้านนี้ให้ลูกค้าเลือกค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกชาได้หนึ่งอย่างนะคะแล้วก็ใส่กับไซรัปแล้วก็มะนาวแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากทานเปรี้ยวไม่อยากทานหวานแจ้งได้ค่ะเป็นหวานน้อยก็ได้ค่ะ
ครับ อืม ครับผม
สามารถเลือกได้หมดเลย
สามารถเลือกสี่ตัวนี้ได้ใช่ไหม
เปิดดมได้นะคะ เลือกได้หนึ่งอย่างค่ะถ้าที่ขายดีจะมีเป็นกระเจี๊ยบกับพีชค่ะแล้วก็จะมีเป็นตัว green tea strawberry mango ค่ะสองนี้จะเป็นสองตัวที่ขายดีค่ะ
อ๋อ
เปิดดมได้นะคะ
ครับผมขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs> ถอดแมสยังเห็นได้กลิ่นนะ ไง
อันนี้หอมดี อันนี้จะเป็นตัวนี้ Green tea strawberry mango อ่ะ
ครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนดีไหม
ได้ครับผม
ลูกค้าเริ่มเยอะแล้ว
โอเคได้เดี๋ยวสั่งอาหาร
เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเนาะ
ครับผม ผมก็เรามาดูเมนูกันนะครับที่ผมสั่งเข้ามานะฮะก็จะเป็นเมนูชาเขียวเป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับเป็นชาเขียวมัทฉะนะฮะเมนูนี้ก็เป็น signature ของร้านเพราะว่า เขาเด่นเรื่องชานะฮะแล้วก็อีกแก้วหนึ่งของจานก้างนี่ก็จะเป็นอันนี้อะไรครับ
โกโก้เย็น
เป็นโกโก้เย็น
เข้มข้น
เข้มข้นด้วยนะฮะ แล้วก็เมนูข้าวของผมมันจะเป็นเมนูซี่โครงหมูอบนะฮะซึ่งสังเกตได้ว่าจากเนื้อของตัวหมูเนี่ยมันยุ่ยมากนะฮะ ไม่ต้องเคี้ยวนะฮะกินได้เลยนะครับผม เมนูนี้ก็เป็น clean นะฮะสำหรับคนที่แบบ healthy นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามี เมนูอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีเนาะ มีใช่ไหมเดี๋ยวลองดูอีกทีเดี๋ยวลองชิมไหมลองชิมไหม ลองให้ท่านผู้ชมชิมดูไหมลองดูรับกลิ่นเนาะเป็นไง ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะฮะ ตักยากจริงนะกินแม่งอันแล้วกันนะ อร่อยครับอยากให้มาลองกัน
ครับผมอันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านอีกเมนูหนึ่งครับผมเป็นสลัดโรลหมูครับผม นี่จะเป็นข้างในจะมีเป็นพวกไส้กรอกแครอทมีผักต่างๆนี่ครับ นี่กับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้าน
เป็นไงครับ
น้ำจิ้มของเขาจะเป็นแบบมีรสชาติแบบมัน
เป็นไง เราเหมือน Thousand Island ป่ะ
ๆไม่ใช่ครับอันนี้เป็นของสูตรพิเศษของทางร้าน
อ๋อ อย่างที่ผมกินเนี่ยมันเป็นเหมือน Thousand Island มันจิ้มก็อร่อยเหมือนกันแต่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมดูแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ทำจากอะไรรู้ไหมฮะ
เป็น มายองเนสแล้วผสมแบบพวกแบบมีพริกมีอะไรด้วยน้ำจิ้มอะไรเงี้ยของสูตรพิเศษ
10แล้วให้เท่าไหร่ครับ
เอาไป เอาไปแปะรอครับ
ไอ้สองหายไปไหน
เดี๋ยวลองไปลอง
ลองเลยครับลองเลยครับลองอะไร <laughs> ลองเลยครับ
ลองชิมกันก่อน
อ๋อ
เจอใหม่
ครับผมได้ครับ หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารเรียบร้อยภายในร้านแล้วนะครับผมก็คาเฟ่เนี้ย Farm to the Table เนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาลองดูนะว่า บางอย่างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรา รสชาติอะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนาะแล้วก็เครื่องดื่มอะเขามีหลายอย่างก็มาลองดูกันทั้งกาแฟชานะโกโก้ก็เข้มข้นดีนะครับอยู่ไม่ไกลอยู่ตรงแถวปากคลองตลาดเองนะมาเดินทางง่ายด้วย ฝากทุกคนแล้วกันนะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด sub ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ